คลิปนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ Berseker นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพของเกม Baldur's Gate 3 โดยจะมาสอนตั้งแต่วิธีการอัพ status การเลือกเผ่าพันธุ์ที่เหมาะสมกับอาชีพนะครับ วิธีการเล่นและเทคนิคต่างๆในการเล่นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากอธิบาย concept ของอาชีพ Berserker เลยนะครับ โดย Berserker เนี่ยนะครับเป็น subclass นะครับหรืออาชีพที่ย่อยลงมาจากอาชีพหลักนะครับของ Barbarian นะครับ ซึ่งง่ายๆก็คือตอนเราสร้างตัวละครเนี่ยมันจะยังไม่มีให้เลือกนะครับว่าเราจะเป็น Berserker หรือเปล่า แต่จะมีให้เลือกแค่ Barbarian นะครับ โดยเมื่อเรา level up ไปถึงเลเวล3เนี่ยเราจะมีทางเลือกให้อัพเป็นเขาเรียกว่า subclass นะครับหรืออาชีพรองเนะมันก็จะมีหลายอย่างเช่น Berserker Wild Heart หรืออาชีพรองอื่นๆนะครับโดย Berserker เนี่ยนะครับจะเน้นการโจมตีระยะใกล้และระยะกลางนะครับด้วยอาวุธที่หนักหน่วงและการโจมตีหลายครั้งใน1 turn นะซึ่งจากที่ผมลองในช่วง Early Access เนี่ยสามารถโจมตีได้ถึง 3 ครั้งนะครับใน 1 ตาหนึ่งและอาชีพนี้ยังมีความถึกทนด้วยนะครับเนื่องจากสามารถใส่เกราะได้ถึงระดับ Medium Armor นะครับและมีพลังที่สูงจาก stat ของ Constitution ครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะปาอาวุธหรือสิ่งของต่างๆหรือแม้แต่ศพของคู่ต่อสู้หรือศพของเพื่อนเราเนี่ยไปทำ damage ทำสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้นะครับโดยมี skill ที่จะ support ในการปาให้รุนแรงขึ้น ต่อมาจะพูดเรื่องการเลือกเผ่านะครับ เผ่าที่ผมแนะนำให้เล่นเลยก็คือ Shield Dwarf นะครับหรือคนแคระที่เป็นแบบ Shield นะครับซึ่งมันจะมีคนแคระหลายหลายแบบหลายย่อยในเป็นเผ่าพันธุ์ย่อยของคนแคระนะครับผมแนะนำ Shield Dwarf นะครับเนื่องจากเผ่านี้เนี่ยจะมี stat นะครับบวก2 Strength และบวก2 Constitution นะครับซึ่งก็คือเป็น status หลักเลยนะของ Berserker ของเรานะครับนอกจากนี้ยังมีความต้านทานพิษ แล้วก็ทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีด้วยนะครับซึ่งในการต่อสู้ที่มืดเนี่ยถ้าเราไม่มี skill นี้เนี่ยเราจะdisadvantage นะครับในการตีก็คือแบบมีโอกาสที่จะพลาดหรือทำ damage ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัว skill นะครับแนะนำให้เลือกที่มี skill athletic นะครับอย่างเช่น background ของ Outlander Sailor หรือ Sawyer นะครับสามอันนี้ก็แนะนำนะครับโดย status ที่เลือกแนะนำตอนเริ่มก็จะแนะนำ Strength เท่ากับ 17 นะครับ Dex 14 Constitution 17 นะครับ Intelligence 8 Wisdom 10 และ Charisma 8 นะครับ เหตุผลที่เลือก Strength 17 และ Constitution 17 นะครับ ผมเขาเรียกว่า Con แล้วกันนะเรียกพูดลิ้นพัน ทั้ง Strength และ Con เนี่ยเลือก 17 เพราะว่าเมื่อเรา level up ไปนะครับ เราจะสามารถที่จะอัพมี point เนี่ยเพิ่มอย่างละ 1 ได้ทั้ง Strength และ Con ทำให้ status อัพเป็น 18 ของทั้งคู่นะครับ ซึ่งตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขคู่ในกฎของเกม Dungeons and Dragons เนี่ยก็จะทำให้ส่งผลต่อการต่อสู้นะครับ โดยผมแนะนำให้อัพ Strength ให้ครบ 18 ก่อนนะครับ เพราะมันส่งผลถึงหลาย ๆ อย่างของตัวละครแล้วเนอะทั้งการโจมตีระยะใกล้นะครับ การโจมตีระยะไกลก็คือพวกปาของต่างๆนะครับ ระยะการกระโดด น้ำหนักการหิ้วของที่เราหิ้วได้เนอะแล้วก็พอถึง 18 เนี่ยนะครับก็ค่อยไปอัพ con ให้ถึง 18 ตามมานะครับต่อมาจะอธิบายช่วงการเล่นนะครับแต่เลเวล1ถึงเลเวล5เลยนะว่าช่วงแต่ละเลเวลเนี่ยมีอะไรใหม่นะครับแล้วก็เล่นยังไงเนอะเริ่มที่เลเวล1เลยนะครับเลเวล1จะมี skill Rage นะครับก็คือแบบทำให้เราคลุ้มคลั่งทำให้เราโกรธเนี่ยนะทำให้เราได้ damage บวก2นะครับแต่ข้อแม้ของมันก็คือเราจะต้องทำ damage คู่ต่อสู้ หรือมีคู่ต่อสู้ทำความเสียหายให้เรานะครับเมื่องั้นเนี่ย skill buff Rage ของเราเนี่ยนะครับมันจะหมดลงนะครับโดยอยู่ได้สูงสุดถึง 10 ตาเลยนะส่งผลทั้งการโจมตีระยะใกล้แล้วก็การปาสิ่งของต่างๆนะครับเลเวล2นะครับเราจะมี skill ใหม่นะครับชื่อว่า Reckless Attack นะครับซึ่งเป็นการโจมตีที่ทำให้เราได้เปรียบนะครับหรือ Advantage Attack นะครับก็แล้วก็ทำ damage แบบ slashing ใส่แบบฟาดฟันนะครับใส่คู่ต่อสู้นะครับแต่คู่ต่อสู้ก็จะได้ความได้เปรียบ advantage กับเราเหมือนกันเมื่อเขาโจมตีเรานะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าเมื่อเราใช้ skill Rage เนี่ยเราก็จะมีการต้านทานการ damage แบบ slashing นะครับแล้วเราตัวเราเองเราก็มี HP ที่เยอะนะครับแล้วก็มีเกราะที่เยอะอยู่แล้วด้วยนะครับก็ balance กันไปนะครับส่วนอีก skill ที่ได้มาตอนเลเวล2ก็คือ Danger Sense นะครับก็จะเป็น skill ที่ทำให้เราแบบมีโอกาสที่จะแบบหลบกับดักนะครับหรือพื้นผิวที่ไม่ดีกับเรานะครับหรือแม้แต่ spell บาง spell นะ spell ก็คือเวทนะบาง spell นะครับแล้วก็ทำให้เราได้เปรียบในการใช้ Dex Saving Throw ด้วยนะครับพอมาถึงเลเวล3เราก็จะได้เลือก Subclass ที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือเราสามารถเลือก Berseker ได้แล้วนะครับเมื่อเราเลือก Berseker แล้วเนี่ย skill Rage ของเราเนี่ยครับ Rage ที่เรามีตอนเลเวล1เนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น Frenzy นะครับซึ่งพอเราอยู่ในโหมด Frenzy แล้วเนี่ยนะครับเราจะมี skill ใหม่นะครับชื่อว่า Frenzy Strike แล้วก็ Enrage Throw นะครับก็คือเป็นการโจมตีระยะใกล้ แล้วก็การโจมตีแบบปาแบบใหม่ ซึ่งทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับโดยกฎของ Frenzy ก็จะคล้ายๆ Rage เลยนะครับก็คือเราจะต้องโดน damage ทุกตา หรือไม่เราก็ต้องทำ damage คู่ต่อสู้ทุกตานะครับไม่งั้น Frenzy ก็จะหมดไปนะครับเลเวล4นะครับเราสามารถเลือก Ability Improvement ได้นะหนึ่งในนั้นก็คือการเพิ่ม Strength และค่า Con ของเราอย่างละหนึ่งนะครับซึ่งก็ผมก็แนะนำให้เลือกอันนี้นะครับเราจะได้มี Strength และ Con เป็น 18 นะครับซึ่งมีผลต่อตัวเกมนะครับเพราะมันเป็นเลขคู่นะครับพอเราเลเวล5ได้เนี่ยนะครับเราจะได้การโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งหรือ skill ที่เรียกว่า Extra Attack นะครับทำให้เราสามารถโจมตีได้ถึง 3 ครั้งใน 1 ตาเลยนะครับนอกจากนี้เราจะได้ค่าการเดินเพิ่มอีก 5 หน่วยเลยนะครับอันต่อมาเป็นเรื่องของการสวมใส่ของเนื้อ equipment นะครับว่าเราควรใส่อะไรผมแนะนำให้ใส่ดาบ 2 มือหรืออาวุธ 2 มือนะครับผมส่วนเกราะให้แนะนำเป็นใส่แบบ medium นะครับเพราะเราใส่แบบ medium ได้ แต่เราใส่แบบ heavy หรือแบบหนักสุดไม่ได้นะเน้นให้ใส่แค่ medium นะครับผมไม่งั้นจะมีผลต่อตัวละครเราเนอะอาวุธนะครับแนะนำเป็นอาวุธที่ได้จากตอนเริ่มเกมเลยนะครับก็คือ Ever Burning Blade นะครับได้จากการต่อสู้กับ บนเรือเหาะเลยนะตอนบนเรือเหาะเริ่มต้นเลยนะครับที่เราต้องสู้กับ demon ตัวหนึ่งนะครับที่มันสู้กับไอตัวปลาหมึกอยู่นะครับซึ่งได้ใช้ตั้งแต่แรกเลยไม่รู้ว่าพอตัวเกมจริงออกมันจะยังตกจากตัวนี้อยู่หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่ามองว่ามันยังตกอยู่แล้วกันนะครับผมก็แนะนำให้ฆ่า demon ตัวนั้นตั้งแต่ฉากแรกเลยนะครับเราก็จะได้อาวุธที่ใช้กับเราได้อย่างยาวนานเลยนะครับท้ายสุดแล้วนะครับเทคนิคหรือทิปที่ผมแนะนำเลยนะก็คือนะครับให้เราใช้การปาบ่อยๆนะครับหรือ throw ครับปาสิ่งของหรือว่าปาอาวุธบ่อยๆเลยเพราะอะไรครับเพราะการปาไม่มีข้อเสียเลยนะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีแบบการเสื่อมสภาพของอาวุธที่เราปาหรืออะไรก็ได้คือเราปาไปเนี่ยนะครับปาเสร็จจบการต่อสู้เราเดินไปเก็บอาวุธนั้นกลับมาได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่นอกระยะการโจมตีระยะใกล้ของเราเนี่ยเรามี hand axe อะไรพวกนี้อยู่ก็ปาเลยครับทำ damage ได้ดีเลยนะครับเพราะถ้าเรายังดีกว่าเสีย turn เปล่าๆโดยไม่ทำการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปาเหมือนกันนะถ้าเราอยู่ในที่ที่เราสูงกว่านะครับคู่ต่อสู้เนี่ยเราจะได้ attack roll พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็คือตามหลักฟิสิกส์เลยนะเราอยู่บนๆเราก็มีแรงปาอะไรอย่างนี้เยอะขึ้นนะครับก็นี่เป็น 2 อย่างนะครับที่แนะนำในการเล่น Berserker นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Guide แรกของเกม Baldur's Gate 3 นะครับซึ่งเป็นที่เล่าๆมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ในการเล่นช่วง Early Access ของผมนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลง skill หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการ drop ของอะไรซึ่งมันเปลี่ยนไปจากเกมหลักเกมจริงตอนที่มันออกมาแล้วตัวเต็มนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มาตอนที่เราเล่นทดสอบนะครับสงสัยอะไรกับอาชีพนี้นะครับถามผมได้เลยนะครับผมกะว่าจะเล่นอาชีพ Berseker เป็น main ในตัวเกมเวอร์ชั่นจริงที่จะออกให้เล่นเลยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเผื่อจะมีอาชีพอื่นนะมาพูดถึงนะครับหรือว่าอยากให้ผมพูดถึงอาชีพอะไรนะครับก็เม้นบอกได้นะครับผมสนใจที่จะทำต่อเหมือนกันนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ